น้องครับเบิ่งบักเม่าอื้อหือแล้วก็มีน้ำพริก พริกน้ำปลานะครับพริกน้ำปลาแบบว่า ใส่ชูรสพริกป่นแล้วก็น้ำตาลลงไปนะครับ พี่น้องครับ อือหือ อื้อหือ อื้อหือพี่น้อง ลูดลงไปที่เดียวเนี่ยโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ อือหือ บักเม่าครับพี่น้องครับ เอาพริกลุยลุยไปเลยครับ แล้วก็ลูดที่เดียวเลยเด้อครับ พี่น้องรับรองว่า เปรี้ยวๆแล้วก็ถึงใจทีเดียวครับโอ้โหอ่ะพี่น้องครับ อื้อหือ อื้อหือ อ่า อืม ขนวยดำๆมันแบบนี้นี่มันสิ บ่ค่อยเปรี้ยวพี่น้อง ถ้าเป็นลูกแดงๆเลยนี่จี๊ดเลยครับนี่ดำๆแบบนี้นี่โอเคหวานๆเปรี้ยวๆครับ อืม อย่างนี้เลย สุดยอดสุดยอด